เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ Survival Frontier กันนะครับก็ที่ผมเห็นดูแผนที่นี้ไม่ใช่อะไรก็คือผมจะไปแคมป์นะฮะแคมป์ผู้รอดชีวิตนะครับก็ มันจะอยู่ประมาณ ไหนไม่รู้นะครับแต่ต้องเดินสุ่มๆดูตอนนี้เราอยู่ตรงแม่น้ำตรงนี้ใช่ไหมฮะมันอยู่เฉียงๆประมาณนี้เอ้ยหรือตรงนี้หรือเปล่า ไม่มัน mark ได้ป่ะเนี่ย ว่าน่าอยู่ประมาณโซนนี้หรือเปล่านะครับ หรือไม่ก็แถวๆนี้อ่ะเฮ้ยหรือแถวนี้ครับ มันมีเอ้ย มีไอ้เจ้าไม้บิ๊กแบนด้วยนะครับก็คือผมต้องการพอดีโอเคงั้นเราไปตรงนั้นกันเลยครับ เดิน ผ่านป่าไปนิดนึงโอเค ไปครับแล้วก็ตอนนี้คือผมจะไปล่าเอาเนื้อด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมีหมูป่าด้วยหรือเปล่านะเพราะว่าผมอยากได้เนื้อมา ซ่อมกระเป๋าที่เรา ใส่อยู่ตอนนี้เพราะว่าตอนนี้มันไอ้มุมขวาบนที่มันเป็นจุดแดงๆอ่ะนะครับมันเป็นรูปกระเป๋า มันก็คือกระเป๋าที่เขาเตือนว่ากระเป๋ากำลังจะพังนะครับใช่ก็คือ ผมต้องไปหาหนังมาซ่อม ประเด็นอ่ะหนังมันน่าจะอยู่กับสัตว์ที่ตัวใหญ่ๆนะอย่างเช่นหมูหรืออะไรนี่แหละ เดี๋ยวผมว่าแถวๆนี้น่าจะมีนะ เอ้ยมีหมูด้วยครับใช่ เป็นหมูป่าแถวๆตรงที่เราจะไปอ่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับไอ้ตรง แคมป์อ่ะมันจะมีหมูป่าด้วยใช่ อย่าเรา มีอาวุธไปอันไหนไปบ้างเนี่ยมีขี้ขวานแล้วก็หอกใกล้จะพังด้วย เฮ้ยนั่นไงฮะได้ยินเสียงนี่ไง ชึบอุ้ยไม่ตายด้วย เฮ้ยเอาหอกก่อนเอาหอกก่อน จิบโอ้ยเดี๋ยวแรง แรงด้วยเดี๋ยวนะบล็อกได้เปล่าเนี่ย อุ้ย บล็อกได้ครับบล็อกได้ แทงเอ้ยเดี๋ยวไม่นะไม่นะผมว่า ไม่ work แฮะ เฮ้ยหมูมันถึกทนจริง ลองขอทีนึง ขอทีนึงตายหรือเปล่าโอเคตาย เฮ้ยว่าหอก ผมว่าอาวุธเราต้องทำเพิ่มนะ นี่ได้หนังมาด้วยครับ ก็จะเดี๋ยวเสียงนกเสียงนก <laughs> ระวาดระแวงมีเนื้อนะครับเอ้ยไขมันนี่ว่าแล้วก็ มีหนังอยู่สองแบบครับเป็นหนังนอกหนังในแล้วก็ลำไส้เนื้อครับ ขอหนังก่อนนะกันนะครับ มีเขี้ยวด้วยเขี้ยวไม่รู้เอาไปทำอะไรนะครับเดี๋ยว เราอันนี้มันกี่นาทีเนี่ย เฮ้ยโอ้ความทนทานมีดไม่พอ โอเคงั้นต้องซ่อม เฮ้ย ซ่อมไม่ได้ ชิบหายแล้วเอาอะไรไปได้บ้างเนี่ยเราแบกได้ปะโอ้แบกไม่ได้อีก โอเคหนังชิ้นนี้ก่อน ผมไม่รู้ว่าใช่หนังชิ้นไหนซ่อมนะแล้วก็อะไร ไปไหนเดี๋ยวผมจำพื้นที่ได้เปล่ามีหินแถวนี้ไหม เขาหินสักก้อนก็ยังดี โอ้ย อุตส่าห์ฆ่าได้ <laughs> เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้เห็ด ไม่มีหินเลยเหรอ เฮ้ยอันนี้อะไร ซากไม้หรือซากอะไรครับโอ้ไม้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ หินมันน่าจะมีสักก้อนสิแถวๆนี้ โอ้ยมีงูอีกแล้ว สรุปผมว่าผมไม่น่าจะได้เชือดนะ เดี๋ยว ผมวางตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวนะ ดูพื้นที่ตัวเองก่อน โอเค ไปครับเดี๋ยวไปกันต่อก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าผมไม่ลืมเดี๋ยวผมกลับมา <laughs> ถ้าจำพื้นที่มันได้นะครับ เดี๋ยวเรากลับเฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมว่าผมอุ้ยหอกผมใกล้จะพังด้วย ใช้หินในการซ่อมอีกเดี๋ยวต้องหาหินด่วนไม่งั้นเฮ้ยนี่หรือเปล่าครับนี่หรือเปล่านี่หรือเปล่าแคมป์ นี่ครับตรงที่มันมีไม้บิ๊กแบรนด์อยู่ อ้าวใช่ด้วยครับเฮ้ยชิบ <laughs> ไอ้เจ้า บังอาจตกใจ ผมเห็นเป็นกล่องแล้วเมื่อกี้ โอ้แบกได้ฮะแบกกล่องกลับได้แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ด้วย เฮ้ยได้เชือกครับโอเคมีไม้เยอะแยะเลยทำไมมัน มืดจังเฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเป็นกล่องครับ แบกกลับได้ เดี๋ยวเราค่อยมาแบกแล้วกัน ไม้สติ๊กแล้วก็ แอดบราเอ้ยนี่ไม้บิ๊กเบรน เก็บเลยครับแล้วก็มันมืดแปลกๆไง เฮ้ยมีแผนที่ครับ บันทึกนี้ถูกทิ้งไว้โดยชาวสเปนที่มาเยือนก่อนนี้ก่อนเรารูปถ่ายแสดงเส้นทางบนภูเขาและสถานที่พวกเขาสูญเสียเพื่อนไปดูเหมือนว่าพวกเขาจะสามารถปีนขึ้นไปบนยอดเขาข้างบนที่สูงได้เอาจริงมันมีหลายเส้นทางนะครับใช่ก็คือตรงที่เราขึ้นไปมันก็มีอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ไอ้ตรงที่เขาบอกนี่น่าจะเป็นอีกเส้นทางหนึ่ง ใช่บอกไปก็เท่านั้นเพราะว่าเราขึ้นไปแล้วนะ เฮ้ยเอาจะมืดแล้วนี่ <laughs> เดี๋ยวนะ โอ้มาเจอแคมป์ก็จริงแต่จะมืดแล้วผมว่าอยู่ทำไมมืดไปแปลกๆนะฮะ ไม้บิ๊กแบนผมได้หมดยังเนี่ย ได้กี่อันได้มา2อันเอง ใช้ทำค้อนแล้วก็นี่ ใช้ทำไอ้โต๊ะทำหนังนะฮะ คือผมต้องการด้วยแล้วก็หมดหรือยังวะเนี่ยต้องการอีก1อัน โอเคไว้ข้างบ้านแหละที่ทำหนัง เชือก2แล้วก็ สปิริตรอง ยัดเดี๋ยวนะ ต้องมีเลื่อยโอเค เลื่อยเลื่อยพอไหมนี่ ถ้าไม่พอไม่เป็นไรครับเรามีเลื่อย นี่ครับเลื่อยออกซิเดียนที่กัปตันเอาไว้ให้ เมื่อตอนนู้นนะ จัดมาเลยโอเค ยัดใส่เชือกสองเอ้ยเดี๋ยวเชือก ครับในตัวได้ไม่ใช่เหรออ้าวเดี๋ยว ไม่ได้สิ เราต้องออกมาครับ โอเคเชือกหนึ่ง แอดไป อ่ะ ขาดคอน เริ่มไป โอเคเรียบร้อยครับแล้วก็ บรรยากาศแบบนี้แหละที่ผมรอคอย เพื่อจะกักเก็บน้ำนะฮะ เดี๋ยวนะ อันนี้มันใช้หนัง อันนี้น่าจะเป็นหนังสดนะครับที่เราจะเอาทำก่อนแล้วก็น่าจะเอาไปตากก่อนเฮ้ยทำเสร็จก็น่าจะเอาไปตาก อันนี้ที่กระเป๋าซ่อมก็คือใช้เป็น หนังที่ตากแล้วนะครับก็คือหนังแห้ง เราต้องทำที่ตากด้วยใช่ไหม ได้ครับที่ตากหนัง จัดมาไม้รองสติ๊ก ด้วยโอเคไว้ข้างๆกันนี่แหละนะครับ ทำปุ๊บตากปั๊บเฮ้ยไว้ตากตรงนี้สิ เรียบร้อยครับที่ตากหนังแอดเข้ามาเอาเดี๋ยว อ๋อยังไม่ทำหนังครับ โอเคทำหนังมาหนึ่งอัน40 นาทีเราทำข้ามคืนข้ามวันไปเนี่ยแล้วก็แอดมา นี่เอ้ย เอ้าเดี๋ยวนะ มันไม่ได้ได้หนังที่เราต้องการนี่ หรือมันมีหนังอีกแบบหนึ่ง นี่ไงครับมันก็ต้องอัปเกรด เฮ้ยโอ้โหผมซ่อมไม่ได้ มันใช้อะไรวะเนี่ยเป็นไม้นะเป็นกิ่งไม้เป็นสตรอแบนเหรอมันอยู่ไหนวะ <laughs> เราทำได้หรือเปล่าอัปเกรด ทำไม่ได้ด้วยนะครับ เอาแล้วผมอุตส่าห์แบบ โอเคได้มาก็ตากไปแค่นี้ละ18 ชั่วโมง <laughs> สรุป ทำการซ่อมกระเป๋าไปได้นะก็คือ เราต้องอัปเกรดไอ้ตัวที่ทำหนังก่อนนะครับใช่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันไอ้ตัวนั้นมันคืออะไรน่าเป็นกิ่งไม้ที่ ขึ้นตรงไหนไม่รู้นะไม่รู้อยู่บนเกาะนี้ไหมนะเพราะว่า เกาะทั้งหมดมันมี 4-5 เกาะมั้งนะครับแล้วก็ทรัพยากรมันอยู่ต่างกันไปเรื่อยๆนะฮะ เอาละเดี๋ยวผมจะซ่อมเรือแล้วก็ ออกไปที่เกาะนั้นดูนะครับที่เราส่องกล้องดูนะครับที่โขดหินที่มันมี ควันไฟอยู่นะครับ น่าจะประมาณฝั่งนี้ <laughs> ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ซ่อมเรือไปประมาณ 1,700 นี่น่าจะกลับได้นะ ถ้ากลับไม่ได้เดี๋ยวผมต้องหาอะไรที่นู่นซ่อมมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไอ้ตัว repair เฮ้ย repair มีของหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะ <laughs> กลับได้นะฮะ งั้นขอไม้ stick อีกสักหนึ่งอันแล้วกัน นี่โอเค ตัดมาแล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวไปครับในร่มดีกว่า โอเคได้ที่ซ่อมมา1อันครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ไปเลยแล้วกัน น้ำเรามีนะครับอาหารไม่มี <laughs> อาหารเนาะ เฮ้ยนี่ครับมี เนื้ออยู่2ชิ้น โอเคเดี๋ยว ย่างไว้ได้เปล่าเนี่ย มีที่จุดไหม เอาไม้สักอัน จุดไฟ ติดยากซะเหลือเอา เรียบร้อยโอเค ทำที่จุดเลย ทำมาในแบนอีก ใครปิดประตู โอเคจุดใหม่ครับ แล้วก็ย่างเนื้อ2ชิ้น นี่จอดอย่างง่ายดายแล้วก็รู้สึกจะมีคนมาถึง แล้วนะฮะไม่ใช่ดิมาก่อนเราใช่มันก็ต้องมีคนมาอยู่แล้วแหละแต่เรือไม่น่าจะหายไปใช่ไหม ไม่ไปไหนใช่ไหมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอเคจุดไฟครับ โหนี่ขนาดหินฝิ่นจุดยังจุดยากเลย โอเคแล้วก็ดูจากสภาพเรือแล้วผมว่า เขาน่าจะมานานแล้วแหละนะครับ ใช่จนเรือพัง <laughs> มีกล่องด้วยเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อแบกได้เฉยๆไม่เอา ผมไม่ต้องการแบกผมอยากได้ของข้างใน เฮ้ยเดี๋ยวตามหากระดูกด้วยครับผมว่า กระดูกเราน่าจะได้ใช้เฮ้ยมีเฮ้ยอะไรวะเนี่ยน้ำ เป็นถังครับ แต่ประเด็นคือไม่มีน้ำเป็นถังเก็บกักน้ำนะ แต่ไม่มีอะไร อ๋อมีคัมภีร์แล้วก็ โน้ตนะฮะมีครับมีใครอยู่หรือเปล่าไม่มีก็ช่วยแบบส่งเสียงหรือกระซิบมาหน่อย <laughs> เดี๋ยวถือไอ้นี่ไว้ก่อนหอกเราไว้ก่อนนะฮะ เฮ้ยถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยว ดับไฟก่อนนะเปลืองไฟ หวัดดี มีใครอยู่ไหม โอ้แต่นกเยอะจริง เฮ้ยมีคนอยู่มีคนอยู่ เดี๋ยว ดับไฟก่อนโอเค นั่นแหละ ฝนจะตกใช่ไหมเนี่ย อ้าวแล้วมีรังนกตรงนี้อีก เสร็จโจรอ่ะดิเอ้ยเดี๋ยว เจ็บโอ้โห เอา
This is the cannoneer from the crashed Santa Maria.
นี่คือปืนใหญ่จากเรือซานตา มาเรียที่ตกอยู่
Left without a boat on this rock,
เมื่อ ไม่มีเรืออยู่บนก้อนหินนี้เรากำลังจะตายด้วยการหิวโหย
he was dying of hunger. Up on top, he found a nest and tried to grab some eggs,
ด้านบน พบรังและพยายามคว้าไข่แต่
but the cannoneer underestimated the danger of these birds,
นักปืนใหญ่ ประเมินอันตราย ของนกเหล่านี้ต่ำเกินไป
the harpies. And the harpies
และพวกเขาฮาบี้ก็
pecked him to death.
จิกพวกเขาจนตาย อาจจะมีคนรอดชีวิตบนซานตามาเรียฉันควรไปที่จุดเกิดเหตุ
Maybe somebody else survived on Santa Maria. I should go to the crash site.
เอาละสรุปแล้วไม่มีใครรอดเราก็น่าจะไม่รอดไปละกัน เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมีของไหมมีของไหมมี ไป เราไม่อยู่แล้วไม่อยู่โอ้ย ใจเย็นๆกี่ตัววะเนี่ยกี่ตัววะ โอ้ไปก่อนไปก่อน ไปอยู่ทำไมไม่มีธนูครับเดี๋ยวจุดไฟก่อนจุดไฟ โอเค รอดแล้ว อันนี้เราไม่ได้ประเมินนกต่ำไปนะครับเราประเมินอย่างสูงเลยแล้วก็เลยแบบรอดชีวิตนะ เราจะมาเอาเยี่ยงอย่างแบบ นักปืนใหญ่นะครับ เอาก็ตายสิ <laughs> หรืออะไรอ่ะ ขนาดนี้เกือบตายเลยนะโอเคเดี๋ยวลองแบกนี้ขึ้นเรือก่อนแล้วกันนะว่าจะไปขึ้นเรือได้หรือเปล่าขึ้นเรือได้หรือเปล่าวางบนเรือ อยู่นิ่งๆล่ะอย่าไปไหน <laughs> เดี๋ยวกลับบ้านก่อน เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้ที่ไหนล่ะ ปิวไปแล้วครับโอเคปิวลงน้ำเรียบร้อยไม่เอาไปก็ได้เว้ย <laughs> ไปคาบปฏิบ้านก็ได้ ตอนนี้คือเขาให้เราไปยังอีกเกาะหนึ่งนะครับก็ซึ่งเกาะนั้นก็คือ มันต้องปลดล็อก ก่อนนะครับ นี่ครับที่เราจะไปก็คือ สถานที่ก็คือเราต้องไปเก็บชิ้นส่วนของแผนที่เมืองก่อนนะครับแล้วก็ทำการปลดล็อกแล้วก็ทั้งหมด15แผ่นแล้วก็ต้องทำเรือใหม่ด้วยนะครับก็คือ เรือโคเคนที่เราเพิ่งได้มานี่ก็คือมันไปไหนไม่ได้ครับขี่เล่นแถวๆนี้ได้แล้วก็ขี่ไปตกปลาได้นะครับแล้วก็ไอ้ตรงที่เขาว่าที่เราต้องไปตามหาแผ่น ว่ามันน่าจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันจะอยู่ข้างบนนู้นนะครับ ที่เราต้องเอาแผ่นตัวนี้ไปต่อ หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะไม่มีมะพร้าวหล่นแล้วครับ เผื่อจะได้ไปกิน ไม่มีแฮะ โอเคเดี๋ยวลองเดินสำรวจดูก่อนครับไม่แน่ผมอาจจะต้องได้แบบ สำรวจทั้งเกาะนี้ทั้งเกาะเลย <laughs> ใช่เพราะว่าแบบ คือพื้นที่ที่ยังไม่ไปก็มีรู้สึกว่าแถวเนี้ยมันจะมีออกซิเดียนด้วย ว่าไงไม่ได้เจอกันนานแล้วนะเจ้ากระรอกน้อย จะพุ่งมาหรือเปล่า พุ่งมาพี่ก็ดักให้แล้วก็ จึ๊กไปเก็บครับ เนื้อฮ่า โอเคขึ้นมาดูข้างบนก่อนนะครับ เผื่อมันมีอะไรเปลี่ยนแปลง เมื่อตรงนู้นรู้สึกว่าผมจะ มาสำรวจตรงนี้แล้วก็หาตรงนี้เสร็จก็คือได้หมดเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตรงนี้มันจะมีป่ะเฮ้ยนี่ไงเฮ้ย อ๋อไม่ใช่มันคนละอันกัน อันนี้ก็ส่วนอันนี้นี่อันนี้รู้สึกเป็นชิ้นส่วนข้างในครับ ผมระแวงงู ผมไม่ไว้ใจงูเนี่ยใบเฟิร์นเก็บไป เอาละเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนมีอะไร อ๋อ ถ้าเราต่อนี้ได้ก็น่าจะได้เอ้ยกระดูกนี่ไงครับแผ่นได้มาอีกแล้ว กระดูกแล้วก็ยางไม้เอ้ย กล้างปลา ขนนก มีเมล็ดด้วยครับ ถวันเก็บครับ เหลือกี่แผ่นวะเนี่ย1 2 3หรือ3แผ่นครับ ที่เราไม่ตามหา โอ้ยผมไม่ได้ทำธนูมาด้วยสิ จำได้ว่ามีนกแถวนี้ก็มีงูด้วย ชึบ1แผ่นได้ครับ อ้าวน้ำยา1แผ่นโอเค เหลืออีกแผ่นสุดท้าย เอาตรงนี้ก็ขึ้นได้ลงได้แล้วโอ้โหแล้วเดินอ้อมไปสักไกลเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยข้างล่างนี้ต้องมีครับ มีแล้วก็มีนกด้วยบนหัว อันนี้โอเคไม่เอาครับ กระดูก เราสามารถ เก็บกระดูกจากตรงนี้ได้นะครับแต่ต้องมีชเวลก่อน เอาอีกแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน ไม่รู้เมื่อกี้สะบัดแล้วนกไปอยู่ฝั่งไหนนะมันเลยแบบเล็งไม่ได้ ชึบข้างหลังหรือเปล่า ไปชึบโอ้โห2ตัวเลยเว้ยเดี๋ยวหาแผ่นก่อนโอเคแผ่นนี้ไปครับไป ขึ้นก่อน โอ้ยมันอยู่ใกล้รังมันนี่ว่า ชึบ ไปไหนวะ โอ้ย จัดมาครับเรียบร้อยปลดล็อกอ๋อก็แค่เป็น เรื่องราวเกี่ยวกับน้ำพุเฉยๆนะครับ แต่ประเด็นคือผมต้องไปหาแผ่นนี้ให้ครบ <laughs> 12 แผ่นเลยเหรอ โอเคนอนแล้วสามารถเก็บคืนได้ครับถุงนอนแล้วก็ ทำเชือกขึ้นข้างบนเลย นี่ครับเดี๋ยวเราไปเขียนแผนที่กันเปิดแมปก่อน โอเคน่าจะเขียนได้นะครับ เปิดแมปเรียบร้อยได้อยากได้ไข่นกว่ะอุ้ยกลัวตกจริง กลัวตก ไข่ แล้วก็เอาหนอนไปด้วยเผื่อได้ไปตกปลา โอเคลงโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกว่าหลังจากที่ผมเปิดแมปเราก็เจอไอ้ต้นที่เราต้องไป ตามหาแล้วนี่ไม้ที่เราจะใช้ในการทำ โต๊ะทำหนังใช่ครับ ขึ้นทางไหน มันอยู่บนภูเขาครับ ตรงนี้ไม่น่าจะขึ้นได้นะ <laughs> ไม่มีทางขึ้น มันมีอีกหนึ่งเส้นทางครับที่เราจะสามารถขึ้นไปได้ ตรงนี้หรือเปล่าวะเนี่ยหรือตรงไหนวะ บัตรหลุด จิ้มตึก จิ้มตึกจิ้มตึกโอเค เฮ้ยเอาละนี่ เราเจอพื้นที่ใหม่โอเคเก็บครับมีหม้อด้วย อยากเก็บไปแฮะ <laughs> แต่ผมว่ามันน่าจะหนักนะเดี๋ยวลองเก็บดูก่อน แบกได้กี่กิโลครับ3กิโลแล้วเหลือโอเคเหลืออยู่ครับตอนนี้เราแบกได้40นี่ตัวนี้หรือเปล่านี่อ้าวไม่ใช่หรือคนละกัน อีกแล้วนะเจ้ากระรอก ไปไหนไปไหนเฮ้ยมันวิ่งเร็ววะ โอเค เอาไอ้นี่ไม่ เอาเดี๋ยวไม้ที่เราตามหาหรือเปล่า ไม่รู้เดี๋ยวผมเก็บไปก่อนนะครับ อยู่ไหน ไอ้นั้นมันเป็นไม้หนามไม่ใช่หรออันเดียวกันไหม <laughs> อันเดียวกันไหม เนี่ยมันขึ้นเป็นรูปร่างเหมือนกันผมนึกว่าจะ อันเดียวกัน โอเคไม่ใช่ก็ไม่ใช่เฮ้ย หิน obsidian ครับ เอ้า เจอหินแร่ หินที่หายากนะครับแล้วก็เป็นหินที่แข็ง แล้วก็ทำของได้คมด้วยเอาไปทำมีดได้นะครับถ้าผมจำไม่ผิด อยากได้มีดอยู่นะครับ นี่ครับ ทำเป็น obsidian axe blade นะครับแล้วก็ ทำเป็นมีดได้ด้วยเฮ้ย ใช้ดีเลยแหละนะฮะ อันนี้ไม่เอาเฮ้ยกระดูกไปทำมีดกระดูกได้ แล้วก็ potion โอเคน้ำหนักยังไม่เต็มครับ พอที่จะแบกได้อยู่ ผมน่าจะขึ้นสำรวจไปตรงนี้หรือเปล่านะครับ เส้นทางตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือมันขึ้นไปเรื่อยๆมันก็จะไปตรง ยอด หอดูดาวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมไม่น่าจะขึ้นไปอ่ะมันไกล <laughs> อ๋อเรามาถึงทางลงอีกฝั่งหนึ่งว่ะ ไม่มีกระดูกเก็บครับ วิกระดูกเพียบเลยแถวนี้ เกิดอะไรขึ้น มีหินด้วยข้างบน ทางกลับหรือเปล่า ลงได้ป่ะเฮ้ยลงได้ โอเคกลับทางนี้ละ work สุดโอเคหนังได้แล้วครับ เฮ้ยปลดล็อกมาอีกของเครื่องใช้ หลังจากที่ตากไว้นานแสนนาน ทำอะไรได้ ทำเสื้อผ้าได้ครับแต่เราต้องทำได้ด้วย ทำเสื้อผ้าได้แต่เราต้องทำได้ด้วย อะไรกันครับ <laughs> โอเคมันมีได้ให้เราทำตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวลองคราฟมาก่อน ปลดล็อกโอเคแล้วก็เดี๋ยวเก็บของก่อน obsidian หม้อแล้วก็เอ้ยนี่ไม้ตรงนี้เดี๋ยว มันปลดล็อกได้หรือเปล่า มันใช่เดียวกันที่ผมคิดหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่ครับมันคนละแบบกันแต่ผมเห็นมันเป็น คล้ายๆกันใช่ครับแต่ไม่อะคนละแบบกันเลยเราขึ้นไปเอาไม้ทำไมนี่ รู้สึกว่าเอามาทำที่ตกปลาได้นะครับเอาละตอนนี้เราปลดล็อกเสื้อผ้าหนังเรียบร้อย เดี๋ยวผมทำเลยดีกว่านะครับเฮ้ย โอ้ต้องมีโต๊ะทำเสื้อผ้าอีก เฮ้ยหรืออ๋อมันต้องคราฟนี้หรือเปล่านี่คราฟในโต๊ะ workbench เดี๋ยวต้องมีเข็มครับ เข็มผมจำได้ว่าผมได้ก้างปลามา ใส่ไปยังวะเนี่ย เดี๋ยวนะผมได้มาไม่ใช่หรอ อ๋อนี่โอเค ก้างปลาสามารถทำเข็มได้ครับ นี่ โป๊ะเชะ เย็บปักถักร้อย เอาละเราจะได้หมวกใส่ใหม่แล้วหมวกนี้ก็จะพังแล้ว ทำไปเลย เฮ้ย เพิ่มอันนี้กระเป๋าด้วยนะครับ แล้วก็ เข็มขัดหนังเพิ่มช่องอีก เฮ้ยอะไรกันครับนี่เราต้องไปหา ล่าสัตว์แล้วไหม เดี๋ยวครับหมวกมาก่อนครับ เฮ้ยเรียบร้อย ถอดออก ใส่นี่เอ้ยเอาไม่ เราจะไม่ทิ้งเด็ดขาดแล้วก็ถอดเอาถอดยังไงลากมา แล้วก็ ใส่ไปครับเฮ้ย นี่ทนความทนฝนแล้วก็ทนร้อนได้ 25% นะครับ แล้วการขีดข่วนแล้วก็ ลดติดพิษได้ 2% นะครับแต่หมวก เฮ้ยได้เข็มใช้ครั้งเดียวพังเลยครับโอ้โนคือ ผมว่าเราต้องไปหาตกปลาซะแล้วสิ เดี๋ยวปลามาเยอะแล้วก็หา ก้างปลาใช่เดี๋ยว คาบเบ็ดตกปลาก่อน รู้สึกว่าการตกปลาในครั้งนี้รู้สึกว่าฝนฟ้าจะไม่เป็นใจสักเท่าไหร่นะครับ <laughs> ฟ้าแบบมืดฟ้ามัวดินมาเลยอ่ะ อ๋อ ก็คือเราไปนั่งได้เลยเหรอ Start Fishing ครับใช้หนอนในการตกปลา 30% นะในการที่เราจะได้ปลาหนึ่งตัวเฮ้ยเอาได้เลย Rockfish โอเค หนอนเรามี6ตัวนะผมไม่รู้ว่ามันจะ เน่าก่อนหรือเปล่า <laughs> เหลือ5ตัวแล้วอ้าวนี้ไม่ได้ครับ หลุดมันหลุด อันนี้ก็ไม่ได้หลุดเหมือนกันอ้าวนี่ได้มาอีกครับ แบ็ค แบล็คเอาโอเคกระบุดตกไปครับตกต่อ เอ้ยได้มาอีกแล้ว เฮ้ย skill การตกปลาที่เราเทพเหลือเกิน อ้าวเหยื่อหมดแล้ว <laughs> ตกจะหมด โอเค หมดแล้วฮะ ได้ปลาทั้งหมดกี่ตัว เฮ้ยได้4ตัวเลยครับเอาละเดี๋ยวเราจะเริ่ม แล่ละ เดี๋ยวนะคือผมจะเอาก้างมันออกยังไง กด E อ๋อนี่ไงครับ ได้เนื้อ โอ้ได้ใช้สโตนคัทด้วย ก็คือต้องใช้มีดครับ โอเคหยิบขึ้นมาก่อน หามีดก่อน งั้นผมว่า obsidian ที่เราได้มา ต้องทำมีดซะแล้วแหละนะครับ เป็นมีดแบบธรรมดา ที่ทำที่โต๊ะ craft แล้วก็มี stone blade ตัวนี้น่าจะใช้เป็นทำขวานนะครับ เดี๋ยวผมทำ มีดธรรมดาก่อนดีกว่า เฮ้ย มีมีดกระดูกเฮ้ยเดี๋ยวผมทำ มีดกระดูกดีกว่าครับ เดี๋ยวนะใช้ค้อน เราเก็บไอ้ obsidian ไว้ดีกว่า เพราะว่าเราอาจจะ ไว้ใช้แบบในภายภาคหน้าดีกว่านะครับ นี่มีดหินมีดกระดูกธรรมดาดีกว่า แล้วก็มา craft คู่กับไอ้ตัว shorthand ได้นะครับก็คือจะกลายเป็นมีดเทพขึ้นมาอีก ระดับหนึ่ง อันนี้ก็ โอเคจัดมาครับ รออะไรอ่ะนี่มีดกระดูกของแท้เลย ไปแล่เนื้อปลากันครับ กดไปกดไป อย่าตกไปที่อื่นล่ะ แล่หมดครับ นี่เฮ้ยเดี๋ยว ตัวไหนแล่ได้บ้างเนี่ยแล่ อ๋อตัวไหนแล่แล้วก็คือมันจะไม่ขึ้นบอกนะครับ เอาให้หมดเรียบร้อยหมดทุกตัวแล้วก็ปล่อยมันทิ้งล้างไว้ตรงนี้แหละ <laughs> เอาละได้กระดูกมา6ชิ้น ครับมาเลยครับเฮ้ยเดี๋ยวมันคราฟเยอะเกินไปเดี๋ยวคราฟแค่ เฉพาะที่เราจะทำนะครับรู้สึกว่าจะมี3ตัว โอเคเอาไว้แค่นี้ก่อน เฮ้ยอะไรเฮ้ยเดี๋ยวผมเป็นโรคไซนัส <laughs> นี่ครับโอ้โหมันขึ้นเลเวล2ด้วย คือต้องไปตามหาสมุนไพรตัวนี้ก็คือมันเป็นดอกไม้สีแดงผมไม่รู้ว่ามันอยู่แถวไหนนะครับ เอาแล้วไม่มียาแก้ด้วย ตายแน่โอเคงั้นก่อนที่เราจะหายเป็นโรคนี้หรือเราอาจจะหายไปจาก โลกนี้ก็เป็นไปได้นะโอเคก็สำหรับ part นี้เดี๋ยวผมขออยู่ในเพียงเท่านี้กันเลยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาต่อใน part หน้านะ part หน้าผมว่าน่าจะไป ล่าหมูนะครับแล้วก็เอาหนังมันมาทำชุดใช่ก็เพราะว่าตอนนี้ชุดผมแดงหมดแล้วนะครับเป็นชุด ไม้ธรรมดาชุดแบบ ชุดก้านมะพร้าวอ่ะนะฮะประมาณนั้น <laughs> โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมมาถึงอย่างท้ายคลิปนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ